คนเราเกิดมาเนี่ยต้องทาน4อย่าง 1ทานเกิด 2ทานแก่ 3ทานเจ็บ 4ทานตาย ทานเกิดเนี่ยคือผู้ให้กำเนิดอย่างพ่อแม่ ผู้มีพระคุณที่ดูแลเรามา ถ้าเรามีโอกาสได้ตอบแทนควรตอบแทนไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นโยม แล้วก็ทาน แก่ก็คือหมายถึงว่า เนี่ยอย่างสร้างวัดสร้างศาสนสถาน อย่างที่ในวิหารตอนนี้ก็มีการเทศธรรมมีปฏิบัติธรรม แก่มาปุ๊บเราก็มีที่พักจิตพักใจอย่างน้อยได้มาสร้างบุญสร้างกุศลปฏิบัติธรรม ทานเจ็บเนี่ยก็คือ เวลา เราเจ็บป่วย สิ่งที่ จะทำให้เราหายได้ก็คือยา คือสถานพยาบาล เวลาเจ็บก็จะได้มีที่รักษา มีที่ช่วยเหลือ ทานตายก็คือทำบุญสร้างเมรุสร้างสาธารณประโยชน์อย่างสุสานเป็นต้น